ครับสวัสดีครับผมจาก Diary Variety นะครับผม ครับวันนี้ก็นี่เลยเราเปิดอ่านหนังสือแบบบทหนึ่งพอดีเราพยายามจะอ่านวันละบทนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนะ อันนี้บทนี้เขาบอกเลยบทที่12ชีวิตต้องการชีวิตนะครับผมเขาก็เล่าบอกว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยที่แท้จริงมีเพียง2ประการนะครับผมในนี้เขาบอกว่ามีกินกับมีนอนเท่านั้นนะความจริงมันมีกินขี้ปีนอนใช่ไหมอันนี้เขาบอกว่าแค่กินกับนอนเท่านั้น แล้วก็บอกว่าชีวิตเราเนี่ยแบบว่าต้องมีการกินโดยการแบบเบียดเบียนคนอื่นเสมอเขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยเป็นลูก คนหาปลานะคือพ่อเขาเป็นพรานน้ำจืดอย่างนี้นะคนอื่นให้ฉายาพ่อเขาว่าเป็นพรานน้ำจืด ก็สอนลูกเนี่ยเรียนรู้วิธีการ หาปลานะผม ต่างๆมากมายแต่ก็ไม่มีใครนะทำได้เหมือนเขาทั้งแบบไปหัวหน้าเขาหรือใครต่างๆนานานะที่มาเรียนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถ ทำการหาปลาได้ มากเท่าเขานะเขาก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ได้เก่งหรอกเขาเป็นคนทำบาปขึ้นหรือ เรียกว่าเฮงนะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยเนาะหลายๆคนก็คงเคยได้ยิน เขาก็บอกว่ามีอันนึงที่ผมชอบมากเลย เขาบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยเรา ไม่ได้กินอาหารแค่ทางปากนะเรากินอาหารทางหูด้วยหูก็คือ สิ่งที่เราได้ยินมาไม่ว่าจะเป็นเพลง หรือสิ่งต่างๆที่เราเสพโดยหูเนี่ยมันก็เป็นการกินอย่างหนึ่ง ต่อไปเสพโดยทางตาปัจจุบันเรากินอาหารทางตามากเลยนะเราใช้ตาของเราในการดูจอสี่เหลี่ยมที่มันพาเราไปยังโลกกว้างใหญ่ซึ่งโลกนั้นมีทั้งดีทั้งร้ายใช่ไหมบางครั้งเราก็เลือกเสพสิ่งที่มันไม่ดีมันก็บั่นทอนอะไรแต่มันคือการเสพทางตามันทำให้เรารู้สึกแค้นทำให้เรารู้สึกโกรธแต่บางทีเราเห็นเขาว่าเราก็อยากได้อยากมีอย่างเขา บางทีเราก็ดูของสิ่งดีๆนะดูสิ่งดีเราก็อยากมีอย่างเขาเหมือนกันแต่มันก็เป็นความพยายามหรือเป็นความทะเยอทะยานนะที่อยากมีประมาณนั้น ก็จริงๆนะมนุษย์เดี๋ยวนี้กินอาหารไม่ใช่แค่ทางปากอะ เราลองแบบมาทบทวนตัวเองดูเราก็กินอาหารทางหูเหมือนกันเราเลือกเพลง ฟังเราเลือกพอดแคสต์เราเลือกวิดีโอฟังเนี่ยมันก็เป็นการเสพทาง หูเหมือนกันนะ โดยเฉพาะทางตาเนี่ยเราก็ปัจจุบันเนี่ยจากที่เราเนี่ยไม่เคย ใช้โทรศัพท์อยู่กับจอสี่เหลี่ยมปัจจุบันเราก็มีอินเทอร์เน็ตเป็นของเราเองอันนี้หมายถึงตัวผมนะ ก็ มันเหมือนเราเอาเวลาในชีวิตเนี่ยไปอยู่ในโลกนั้นซึ่งมันก็เป็นประโยชน์จริงๆนะ นี่ยังไม่นับโลกอนาคตที่มันจะแบบอาจจะกลายเป็นส่วนใหญ่ของชีวิตและส่วนหนึ่งผมว่าปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเวลาที่เรา take time ส่วนใหญ่เนี่ยมันใช้ไปกับอะไรเนาะ ก็ อยากจะเตือนตัวเองว่าบางทีก็เสพให้แบบพอประมาณนะไม่ว่ามันทั้งดีและไม่ดีเพราะว่าอะไรที่มันมากไปมันไม่เคยดีต่อเราเลยสุดท้ายมันมีปริมาณหนึ่งที่ทำให้เรารับได้พอดีอะ เพราะว่าถ้ามันเกินไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ถ้ามันไม่ได้เสพเลย มันก็ไม่ได้เกิดการขับเคลื่อนหรือการผลักดันตัวเองเหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยวเราพยายามจะอ่านบทหรือ2บทนะแต่เราจะเลือกเรื่องที่เราชอบมาเล่าแล้วกันผมก็ตะ Diary Variety สวัสดีครับ